สวัสดีเดือนกันยายนปี 2564 นะครับ ตอนนี้ ผมก็อยู่ที่สวนไทรใหญ่นะครับ อยู่ในโซน 7 นะครับ ที่ปลูก ต้น ส้มโอนะครับ ก็จะมีส้มโอแล้วก็มี ลิ้นจี่นะครับปนๆกันอยู่นะครับ แถวๆนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นต้นส้มโอที่ ออกลูกมา เยอะทีเดียวนะครับ ให้ดูสภาพบริเวณนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลำน้ำนะครับ เป็นคูน้ำด้านข้างนะครับ เพื่อที่จะ สะสมน้ำไว้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นแถวของต้นส้มโอ ทั้งแถวเลย นะครับ มาดูต้นนี้กัน ต้นนี้เป็นต้นที่เคยลงคลิปไปแล้วนะครับ ก็คือ พ่อเขาเป็นคนทำคลิปไว้นะครับ เป็นต้นที่ออกลูกค่อนข้างจะดกกว่าใครเขาทั้งหมดเลยนะครับ ต้นนี้ก็เนี่ยครับ ข้างในก็จะมีหลายลูกทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา ลองดูขนาดกัน ยังไม่ใหญ่มากครับ ถ้าเกิดเทียบกับมือผมนะ เนี่ยครับ ก็จะเป็นลูกเล็กๆอยู่ นะครับ นี่ก็ลูกเล็กเหมือนกัน แล้วก็มี ลูกเล็กๆข้างในนะครับ นี่ขนาดฝนตกนะครับ เนี่ย ฝนตกยังมีลูกออกมาเพิ่มอีก แต่ว่าก็จัดการ เนี่ยครับ อย่างตรงช่อดอกเนี่ยเขาจะมีออกมาทั้งหมด3เลยนะ 3ลูกเลย แต่ว่าเราก็เอาเหลือไว้แค่ลูกเดียว นะ เพราะมันจะเบียดกัน แล้วก็มันจะได้ลูกที่ไม่ใหญ่ด้วย แล้วก็อีกลูกหนึ่งนะครับ นี่เรามาดูกัน นี่นะครับ เป็นส้มโอทับทิมสยาม ก็เพิ่งจะออก มานะครับ นี่เป็นชุดใหม่นะครับเนี่ย นะครับ ถ้าเราดูทรงตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นช่อดอกเดียวกันนะครับ แล้วก็ ออกมาทั้งหมดก็3ลูกแล้ว ตอนนี้ปัจจุบันก็มี2ลูกนะครับ ที่เขา ออกมานะครับ ทีนี้เราก็ จัดการนะครับ เอามันออกไปลูกหนึ่งดีกว่า ครับ ก็ให้มันเหลือแค่ลูกเดียวนะครับ มันจะได้ไม่เบียดกัน มันก็จะโตได้อิสระ มากกว่า นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการจัดการให้ มันมีลูกที่สวยงาม แล้วก็ได้ขนาดที่ดีนะครับ โอเค มาดูลูกนี้กันบ้าง ลูกนี้ออกมานานสักพักหนึ่งแล้ว ก็ประมาณ ฝ่ามือผมได้ นะครับ ประมาณฝ่ามือได้เนี่ยครับ จะประมาณนี้ นี่คือพันธุ์ทับทิมสยามนะครับ ก็จะเป็นพันธุ์ที่ ลูกของเขาก็จะเป็นทรงๆเหมือนกับ คล้ายๆกับ น้ำเต้านะครับ นี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่จะเห็นว่ามันจะ คล้ายๆกับน้ำเต้านะครับ ก็คือมันจะยาวๆช่วงเนี้ย นี่คือลักษณะ เด่นของพันธุ์นี้นะครับ ต้นนี้ก็ กี่ลูกกันเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 กว่าลูกนะครับ 10 กว่าลูกจะอยู่ใน ต้นนี้ทั้งหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูต้นถัดไปกันดีกว่าครับ ต้นถัดไปต้นนี้ ขนาดต้นเท่าๆกันนะครับแต่ว่าลูกน้อยกว่าทำให้ เมื่อออกดอกติดลูกพร้อมๆกันเนี่ยเขาก็จะได้ลูกที่ใหญ่กว่านะครับ นี่ก็จะเป็นลูกที่ ใหญ่กว่าลูกเมื่อสักครู่นะครับนี่ดู เทียบกับมือผมนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆกับ น้ำเต้านะครับเนี่ยถ้าเป็นคล้ายๆกับน้ำเต้ามันก็จะ แบบว่า ไม่กลมมันจะเป็นแบบน้ำเต้า อย่างนี้นะครับจะมีแบบ ทรงๆตรงนี้ของมันอยู่นะ ถ้าจับดูมันจะเป็นขนๆเนี่ยขนๆเล็กๆที่มองไม่เห็นนะครับ เป็นแบบขนฝอยๆเล็กๆเลยอะล้อมรอบมันอีกทีหนึ่ง เราสำรวจดูสิว่า มีกี่ลูกกันแน่นะครับต้นนี้ เท่าที่เห็นนะ ต้นนี้จะมีลูกเดียว มีลูกเดียวหรือเปล่านะครับ สำรวจใกล้ๆกันอีกทีสิ โอเค เท่าที่เห็นมีลูกเดียวนะครับตรงนี้ โอเค ไปดูต้นอื่นๆกันดีกว่านี่คือต้นที่โตช้ากว่ามากนะ ช้ากว่ากันมากๆนะครับ แล้วก็ต้นนี้ก็ยังไม่มีลูก ต้นนี้ก็ยังนะครับ น่าจะอั้นๆไว้ก่อน น่าจะปีหน้าน่าจะได้แล้วล่ะครับ ตรงนี้ก็เป็นลำ บ่อน้ำข้างๆครับเป็นคูน้ำข้างๆที่จะ เก็บน้ำเอาไว้นะครับแล้วก็ ส้มโอก็จะ ใช้น้ำจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแถวด้านข้างกันดีกว่า นี่ครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่ จังหวัดที่เป็น ชลประทานนะครับเหมือนอย่างเช่น สิงห์บุรีปทุมธานีอยุธยานะครับแต่ว่า เราก็สามารถบริหารจัดการให้มันมี ลักษณะคล้ายๆกับเป็น สวนอย่างนี้ได้เลยนะครับก็คือมีน้ำ อยู่รอบข้างนะครับเป็นคูน้ำรอบข้างเลยแล้วก็เป็นคันขึ้นไปนะครับ แล้วก็ปลูกเป็นต้นไม้ที่ เน้นเป็นต้นไม้แบบ ต้องการน้ำมากนะครับแล้วก็เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ การรดน้ำก็สามารถจะใช้วิธีการตักขึ้นไป แล้วก็รดน้ำได้เหมือนกันแล้วก็ เป็นสายยางได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นวิธี ใช้เป็นวิธี ระบบน้ำผ่านทาง เครื่องตั้งเวลาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตามที่ผมเคย ทำคลิปให้ดูก่อนหน้านี้นะครับเป็นคลิปที่ เป็นระบบรดน้ำนะครับก็ถ้าใครสนใจดูคลิปว่า สวนไทรใหญ่ของเรา ใช้ระบบการรดน้ำ อัตโนมัติยังไงนะครับก็ สามารถเข้าไปดูที่ คลิปที่ผมจะขึ้นเป็นลิงก์ไว้ให้ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็น กล้วยนะครับ นี่ โอ้สวยงามมากเลยครับนี่ โอ้โห นี่ครับ ให้นับจำนวนหวีมีเท่าไหร่เนาะดู นี่นะครับนี่ กล้วยของเรา โอเค เดี๋ยวเราลองไปดู ที่ โซนอื่นๆกันบ้างนะครับ เป็นหน้าฝนนะครับเป็นเดือน กันยายนนะครับก็จะ อันนี้ก็เป็นอีกแถวหนึ่งนะครับเป็นแถวของ ส้มโอเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูต้น อื่นๆดีกว่าเราจะไปดูต้นที่เขาติด ลูกดีกว่านะครับ มันก็จะเริ่มมีหญ้าขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องไป ตัดหญ้ากันต่อไปครับ โอเค นี่ก็มีขนุนด้วยนะมีขนุนแล้วก็ส้มโออยู่ในแถวเดียวกันนะครับ นี่เรามาดูต้นนี้ดีกว่า นี่ครับตรงนี้ก็มีลูกแล้วเหมือนกันนะครับนี่ มีหลายลูกเหมือนกันเลยนะแล้วก็ ลูกก็ใหญ่พอประมาณนะครับ ใหญ่สุดน่าจะเป็นลูกนี้เนาะ เนี่ยครับเทียบกับมือ ให้เทียบกับมือผมนะครับเนี่ยก็จะใหญ่ กว่าละใหญ่กว่ามือผมละ เนี่ยนะครับก็จะสังเกตดูมันจะคล้ายๆน้ำเต้านะครับ กึ่งๆน้ำเต้าเลย นะครับก็จะเป็นอย่างเงี้ย ลักษณะลูกๆของเขานะครับมันจะไม่กลมนะครับเหมือนพันธุ์อื่น นี่นะครับเช่นกันนะครับพันธุ์ ทับทิมสยามนะครับมันก็จะเป็น ลักษณะ แบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นตรงนู้นนะครับก็จะเป็น ส้มโอนะครับก็จะมี จริงๆผมมีพันธุ์ เวียดนามด้วยนะครับเป็นลูกสีแดงๆนะครับแต่ว่ายังไม่ออกมาต้นก็ใหญ่มากแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ออกลูกนะครับเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสที่มัน ออกลูกมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับนี่ก็เป็น นะครับลักษณะอันนี้ก็ <laughs> มันก็จะบิดเบี้ยวเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามันก็เป็นลูกที่ใหญ่พอสมควรเลยอันนี้คือเราไม่ได้ ตัด คัดมันออกลูกหนึ่งนะครับมันก็เลยจะเบียดเบียดกันแบบนี้นะครับ ก็ลองดูก่อนนะครับแต่จริงๆมันก็ไม่ ค่อยโอเคหรอกเพราะว่าถ้าเหลือแค่ลูกเดียวมันจะได้ลูกที่ใหญ่กว่า โอ้ก็หลายลูกนะครับเนี่ย หลายลูกทีเดียวเลย นะครับลูกนู้นก็ใหญ่ ไปดูลูกนู้นดีกว่า เนี่ยนะครับลูกนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน แต่ก็ยังเล็กกว่าลูกนี้เนาะ แล้วก็นู่นนะครับ ต้นเนี่ยประมาณ 5 เมตรได้นะครับความสูงนะครับ ปลูกมาหลายปีแล้ว ก็ได้เชยชม ผลผลิตของมันสักทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่รอเป็น เวลานานทีเดียว ส่วนต้นอื่นๆตอนนี้ก็ยังไม่ติดลูกนะครับก็ต้องรอ กันต่อไปนะครับ ให้ดูบรรยากาศ รอบๆนะครับก็จะ มีต้นไม้ผสมกันหลายๆหลายๆพันธุ์หลายๆต้นนะครับมี ลิ้นจี่ด้วยนะครับอินทผลัมก็มีนะครับ โอเคแต่ว่าเราไม่ได้เน้นที่อินทผลัมเท่าไหร่นะครับก็จะเป็น พวก กล้วยแล้วก็มะละกอ นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็เป็น ร่องน้ำเหมือนกันนะครับร่องน้ำแต่ว่าเราไม่ได้ผันน้ำเข้ามานะครับ ไม่ได้ระบายน้ำเข้ามานะครับตรงนี้มันจะเป็นร่องที่ ยังเป็นร่องที่แห้งอยู่นะครับ มีน้ำปนๆบ้างก็แต่ว่ายังไม่ได้ผ่านน้ำเข้ามานะครับ ก็จะเป็นวิธีการ บริหารจัดการนะครับเมื่อใดที่เขา ติดลูกเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาน้ำเข้ามานะครับก็จะเป็นวิธีการ ที่จะบำรุงมันตอนที่มันติดลูกเรียบร้อยครับ ให้ดูบรรยากาศ รอบข้างนะครับ พื้นที่ตรงด้านข้างนะครับจริงๆก็สามารถที่จะปลูกเป็นพวก ไม้ยืนต้นแซม ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าเป็นไม้ที่เป็น ที่เล็กกว่าก็ได้นะครับปลูกแล้วก็เก็บผลผลิตแบบ รายเดือนได้อะไรเงี้ยเป็นไม้เล็กๆก็ได้เหมือนกันนะครับก็จะอยู่ในแผนที่เรา เตรียมจะปลูกเพิ่มเติมนะครับ อย่างแรกเลยก็คือกล้วยเนี่ยครับกล้วยเนี่ยก็ ปลูกมาก็จะ ได้กินตลอดนะครับนี่ก็ออกปลีเรียบร้อยแล้วครับ นี่ พาเดินดูรอบๆครับก็จะมีหญ้า ขึ้นครับหญ้าก็จะขึ้นเร็ว ก็ต้องมาตัดหญ้ากันนะครับ ของที่สวนเราก็จะใช้เป็นวิธี เอาหญ้าเนี่ยครับมาบำรุงดินอีกทีหนึ่งก็คือตัดหญ้าแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยพืชสด เพื่อให้ดินมันค่อนข้างจะร่วนนะครับ แล้วก็เป็นดินที่ ถูกบำรุงด้วยอินทรีย์สารนั่นเองนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ลาไปด้วย ต้น ส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามนะครับที่ เราปลูกไว้แล้วก็ เราก็ ถ่ายใน จุดที่เป็นต้นที่ออกลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวพอลูกเขาใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเราจะ เอาทำเป็นคลิปให้ดูอีกทีนึงครับว่าเขาโตได้ขนาดไหนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับในเดือนกันยายน 2564 นะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวแนว สวนไร่ๆนะครับการเกษตรอย่างนี้อีกนะครับก็ สามารถที่จะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องสวนไทรใหญ่นะครับแล้วก็ตัวคุณเองได้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับแล้วก็สวัสดีครับ